รู้ดาวร้อยดวงมาร้อยดูดวงชะตา หญิงชายเกิดมาโชควาสนาต่างกัน ถึงคราวมีเคราะห์ก็อาจแก้ไขได้ทันถึงคราวมีโชคอนันต์ตามดวงที่
ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะ เรามาราศีเมษกันนะคะราศีเมษ วันนี้โอ้เป็นราศีที่โชคดีราศีหนึ่งนะคะที่อาจารย์เนี่ยจะเลิกคุยแล้ววันนี้คุยหลายราศีแล้วเอาต่ออีกราศีหนึ่งนะคะเป็นราศีที่มองแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ยิ่งใหญ่หนักแน่นไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยโชคดีนะคะค่ะก็เป็นราศีที่มีดาวมฤตยูกุมลัคนาก็เป็น พูดถึงราศีเมษจะพูดแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับดวงเมืองเลยเพราะว่าเป็นราศีเดียวกับดวงเมืองนะคะเพราะนั้นดวงเมืองก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และเดี๋ยวดาวอังคารเนี่ยก็จะยกย้าย แต่ในเดือนกุมภาพันธ์อันนี้เราจะพูดเดือนกุมภาพันธ์นะเน้นไปเลยนะวันที่5กุมภานะคะแล้วก็ ดาวพุธนี่ย้ายก่อนย้ายวันที่2กุมภาดาวอาทิตย์ก็ย้ายกลางเดือน13กุมภานะคะค่ะส่วนราหูก็พระเอกของเรานะคะเป็นพระเอกในเดือนนี้เลยนะคะผีคำนวณโชคใหญ่ในชันษาอสุรินต้ององค์พระเสารา สุริยาต้องครูเป็นคู่คงแต่สุริยาไม่ได้ต้องและเที่ยวนี้เอาเสาเร็งอสุราท่านว่าไว้จะเกิดโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์ดาวโชคลาภ นะดาวโชคลาภเล็งกับดาวเสาร์จะเกิดโชคใหญ่นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ด้วยเพราะมีดาวมฤตยูจะมีการเกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศแดนไกลและดาวอังคารก็ย้ายเรือนวันที่5มาเป็นเกษตรนะคะมาเป็นเกษตรนะที่ราศี เมษนะคะโอ้ยหนักแน่นมั่นคงยิ่งใหญ่รวยใหญ่เพราะว่า ดาวโชคลาภ มาเล็งกับดาว เสาร์ ดาวราหูเล็งกับดาวเสาร์นะคะดาวราหูเล็งกับดาวเสาร์นะเฉพาะโชคลาภเล็งกับเสาร์ยังถ้าไม่ใช่ดาวคู่เด่นของเขาก็ไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นเสาเร็งอสุราท่านว่าไว้จะเกิดโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์นี่แหละนะแล้วไม่ใช่แค่นั้นการเล็งครั้งนี้ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวที่ได้ตำแหน่งปกิณกะโชคอีกนะคะนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่รวยธรรมดาจะรวยเยอะรวยใหญ่รวยโตรวยมากมายนะคะแต่เป็นการรวยที่พลิกชีวิตด้วยนะคะพลิกชีวิตด้วยนะคะ เสี่ยงโชคก็ได้นะคะเสี่ยงโชคก็เอาเลขโชว์นี่เลยนะคะเลขโชว์เลยนะคะ เพราะว่าดาวพุธท่านก็มาได้ตำแหน่งเนาะได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะดาวราหูท่านปกิณกะโชคนะโชคกับโชค48นะคะ48มาเลยแหมหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งท่านปุปุปะปะแต่ไหนๆก็มาอยู่ด้วยแล้วแล้วก็เป็นดาวปุตตะเอาจ้า148ก็ได้แล้วก็03อย่าทิ้งเลยนะคะนะราศีเมษแล้วเป็นราศีดวงเมืองด้วยนะคะเพราะนั้นเลขเด่นนะเลขเด่นของวันโอ้ อันนี้ยังไม่วันอันนี้มันเดินมาอันนี้มันวันที่2วันที่5เนาะแล้วราหูวันที่22เนี่ยแต่จะเผื่อไว้ก็ได้ไม่ว่ากัน <laughs> นะอันนี้จะเป็นเลขของจริงๆจะปรากฏ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะปลายเดือนกุมภาพันธ์หรือว่ากลางเดือนกุมภาพันธ์เพราะท่านขยับแล้วแต่การขยับของดาวเนี่ยไม่จำเป็นต้องยกย้ายก็ให้แค่ท่านเดินหน้านะท่านก็ทำงานแล้วแล้วก็ปรากฏแล้วนะคะ นะ เพราะว่าท่านย้ายดาวอังคารก็ย้ายวันที่5ดาวพุธเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ถ้าวันที่1เนี่ยนะวันที่1ยังอยู่ตำแหน่งนี้กันอยู่เลยยังอยู่ตำแหน่งนี้กันอยู่เลยดาวอังคารยังไม่ไปเป็นเกษตรแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงและกำลังย่างก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จและมีโชคมีลาภนะเพราะนั้นดาวราศีเมษเนี่ย มีความรู้สึกว่าฉันอาจจะมีอุปสรรคเยอะฉันยังไม่ดีเลยนะคะยังไม่เก็ตเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ดาวการเงินก็แบบเป็นมหาจักรที่เรือนสุภะแล้วก็ยังต้องเหนื่อยยังต้องทำนะแต่ก็มาอยู่กับดาวเสาร์ก็โอเคแหละดาวเสาร์ก็เป็นดาวทั้งการงานแล้วก็เป็นดาวการงานที่แบบว่าต้องทำงานต้องเหนื่อยแล้วก็ยังมีความวุ่นวายและมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ การประสบความสำเร็จนั้นอาจจะอยู่บนความเดือดร้อนในบางสิ่งบางอย่างหรือว่าอยู่กับความเป็นความตายหรืออยู่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศแดนไกลนะก็จะเป็นในรูปแบบนั้นนะคะแต่พอดาวขยับลูกอุ้ยนี่เป็นเกษตรอันนี้ประไม่เป็นไรปะไม่เป็นไรปูปูปะปะนะ อ๋อดาวบุตรนะคะ ก็จะ มีเรื่องบุตรนิดหน่อยนะคะดาวพุธเป็นเทวีโชคดาวราหูเป็นปกิณกะโชคลาภะเป็นปกิณกะโชคเพราะนั้นในปี 2562 ถือว่าราศีเมษเป็นราศีที่โชคดี มีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ดีเพราะว่าเดี๋ยว3มีนาแล้วถึง25พฤษภาแล้วก็30ตุลาเป็นต้นไป ราศีเมษเนี่ยจะเรือนสุภะเนี่ยจะได้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวบุญใหญ่มาช่วยอีกหนึ่งดวงนะคะมาช่วยอีกหนึ่งดวงนะมาอยู่กับดาวศุกร์มาอยู่กับดาวเสาร์นะ ก็เป็นดาวการเงินนะดาวการเงินการงานดาวคู่กับปกิณกะโชคและก็ดาวที่ถูกระบุไว้แล้วว่าจะต้องมั่งคั่งร่ำรวยเกิดโชคใหญ่โตในปีนั้นแล้วดาวมฤตยู ก็บอกแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงอันนี้จะดีและดีมากและมั่นคงด้วยเพราะดาวอังคารย้ายเรือนมาเป็นเกษตรในเรือนของ ราศีเมษเพราะนั้นในปีนี้บ้านเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลง <laughs> ที่ยิ่งใหญ่ นะแล้วก็นำพาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็จะมีข่าวดีมีโชคดีนะคะไม่ต้องกังวลเลยข่าวดีโชคดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะถ้าเรากลัวมฤตยูเราก็ระวังระวังไว้บ้างนะเพราะมฤตยูก็ยังเป็นภัยอาเพศก็จะเกิดเหตุการณ์ ลมๆแรงๆวาตภัยอุทกภัยอะไรต้องอะไรหน่อยๆนะก็ผ่านไปแล้วล่ะก็เจอเยอะแล้วนะคะตอนนี้อาจารย์ว่าท่านจะให้โชคเรานะท่านเป็นลมพายุใหญ่มากแล้วที่มาทำที่ทำลายเราเยอะแยะเลยนะแต่ก็ตอนนี้ก็จะให้โชคแหละเพราะว่าปกิณกะโชค จะทำให้ความไม่ดีต่างๆเพราะท่านมาโชว์แล้ว <laughs> มาโชว์แล้วฉันมียศมีบ้างมาฉันใหญ่โตมาฉันจะมาทำให้ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะความมั่งคั่งกับประชากรนะในประเทศของเราเพราะว่า5กับ7เนี่ยในดวงเมืองเนี่ยเป็นเรือนสุภะนะเสาร์นี้ไม่แสดงผลในทางเสียเมื่ออยู่กับดาวพฤหัสบดีหรือเมื่ออยู่ในบ้านของดาวพฤหัสบดีท่านเกรงใจกันนะท่านให้ความเกรงใจกันเพราะนั้นจะส่งผลดีให้กับราศีเมษเพราะนั้นราศีเมษอาจารย์ก็ให้ความสำคัญในการมีสิ่งใหม่ๆที่ดีในด้านของ ในด้านบวกในด้านของโชคลาภในด้านของสิริมงคลในด้านของความมั่งคั่งร่ำรวยประเทศชาติก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีประชากรก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วจะมีจิตใจที่เบิกบานกันเมื่อดาวทุกดวงมีการขยับในด้านที่ดีแล้วถ้าหลังเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2563 เนี่ยดาวเสาร์ก็ย้ายเรือนมาเป็นเกษตรในราศีมังกรนะคะราศีมังกรนี่จะ จะแบบคนราศีมังกรนี่ดูเหมือนจุ้ยดูเหมือนแต่ จะเหมือนคนที่อมความทุกข์ก็ได้ถ้ามองในทางลบนะคะคนไหนไม่สวยไม่งามนี่จะเป็นคนทุกข์แล้วแบบไม่น่ามองเลยแต่ถ้าคนไหน ดูดีแต่ก็จะทึมๆนะแต่เวลารวยหนักแน่นมากนะคะรวยหนักแน่นนะเป็นคนคิดมากแต่หนีทีเหนียวแล้วก็ลึกๆแล้วมีความทะเยอทะยานอยู่ด้วยนะเพราะว่าเป็นธาตุไฟแต่ก็เป็นราศีที่เป็นคนที่ขยันนะจะเป็นราศีที่ขยันนะในการทำงานและการพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีนะแล้วก็ไม่ คนราศีมังกรจะต้องมีทรัพย์มีอสังหาริมทรัพย์ ไม่ด้วยมาด้วยกำเนิดก็จะต้องมาทำมาหาได้เองและจะเกี่ยวข้องกับหนี้สินอะไรบ้างอะไรนะนั่นราศีมังกรแล้ว <laughs> คุณไปคุณมาคุยราศีมังกรอาจารย์จะพูดถึงอิทธิพลของดาวเสาร์ว่าดาวเสาร์เนี่ย ในปีนะในปี 2563 ดาวเสาร์จะส่งผลให้คน ให้เจ้าชะตานะราศีเมษเนี่ยนะงานการดีการเกษตรกรรม การทำมาหากินจะรุ่งเรืองนะแล้วก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์จะเฟื่องฟูนะคะแต่ก็เริ่มเฟื่องเริ่มฟูและเริ่มดีแล้วก็จะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพราะนั้นใครที่สะสมสั่งสมพวกอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรพวกนี้นะก็จะมีราคาและก็จะดีขึ้นนะคะและเช่นเดียวกันราศีเมษเนี่ยก็จะโชคดีในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็จะพลิกชีวิตจากที่มีปัญหาเยอะๆนะคะราศีเมษก็จะมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะแต่ก็ระวัง การมั่งคั่งร่ำรวยอันนี้จะต้องมีเป็นดาวอาศัยอิทธิพลของดาวบุญด้วยนะ คือดาวพฤหัสบดีเพราะนั้นต้องมีบุญติดตัวด้วยนะคะเดี๋ยวบอกอุ้ยทำไมยังไม่ดียังไม่ดีนะเราต้องบุญเนี่ยต้องออกจากใจ ออกจากตัวออกจากใจนะคะ ทานศีลภาวนาทำอะไรก็ได้ที่เราทำได้มันทำทุกวันทุกวันนะเพราะว่าอยู่กับดาวที่โชคดีและที่ให้คุณที่เป็นดาวบาปทั้งนั้นเลยเป็นดาวที่แรงมากแรงมากให้คุณแรงนะเตรียมรับแล้วสิ่งเหล่านั้นจะอยู่กับเราและอยู่กับเราอย่างยั่งยืนได้นะคะด้วยอิทธิพลของดาวบุญนะคะเพราะว่าดาวบาปนี่จะเกรงใจดาวบุญนะคะ ต้องสร้างบุญเยอะๆด้วยนะคะค่ะขอให้ชาวราศีเมษและทุกท่านโชคดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
รู้ดาวร้อยดวงมาร้อยดูดวงชะตา หญิงชายเกิดมาโชควาสนาต่างกัน ถึงคราวมีเคราะห์ก็อาจแก้ไขได้ทัน ถึงคราวมีโชคอนันต์ตามดวงที่พันเปลี่ยนไป โชคเคราะห์หมุน